หอมมากเฮ้ยเดี๋ยวพี่ มันจะมีวิธีกินอยู่2วิธีนะพี่ที่ทำให้พี่เสื้อไม่เปื้อน วิธีแรกนะครับพี่ถ้าพี่ไม่รีบพี่มีเวลานะนี่อย่างนี้ พี่เอาตะเกียบนะครับตักเส้นขึ้นมาแล้วก็หมุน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 อย่างนี้แล้วก็เอาเข้าปากแล้วก็ตามด้วยน้ำซุป ส่วนวิธีที่2ถ้าพี่รีบต้องวิธีนี้ นี่ นี่ แค่นี้พี่ แบบนี้เสื้อก็ไม่เลอะแล้วกินง่ายด้วย เห็นไหม ง่ายนิดเดียว
ดีว่ะ
ดีจริงๆมาแล้วต่อจากนั้นนะพี่นี่ฮะ เราใส่โหระพาลงไปครับ นี่นิดเดียว ไปใส่ลงไป ก็ตามด้วย แบบนี้ จากนั้นนะพี่เราก็ลุยได้เลย
โอเค ลุย
ลุย มา